เฮ้ยแกสวัสดี
ไม่ได้เจอกันนานมากเป็นไงบ้าง
ไม่ได้เจอกันนานมากเป็นไงบ้าง
ไปไปไปนั่งเมาท์มอยกัน
มีเมาส์มอยเมาส์มอย
ช่วงนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง
ก็โอเคอะแกคือแบบงานก็เยอะแต่ว่าก็ไปได้เรื่อยๆอะอืม
อ๋อเหรออืมเหมือนกันเหมือนกันนี่ก็งานเยอะเหมือนกันเนี่ยเออเนี่ยเรามาถ่ายรูปเล่นกันไหมเนี่ยวันเนี้ยฉันรื้อของที่บ้านมาเนี่ยรื้อของในห้องแล้วก็เจอกล้องอันเนี้ยไม่ได้ใช้นานมากเลย
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ได้ใช้กี่ปีเนี่ยเธอ
โอ้ยหลายปี
มาลองกัน
ถ้างั้นเราผัดกันถ่ายดีไหม
ได้
อันเธอถ่ายให้ฉันก่อน
ได้มันใช้ได้อยู่ใช่ไหม
นี่
เปิด
อ่ะลองดู อ่ะขอถอดแว่น
หนึ่งสอง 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 เฮ้ยแกแคทมาดูนี่ดิถ่ายแกมาหลายภาพเลยเว้ย นี่นี่ดูดูดูเฮ้ย แคท แกทำไมชุดแกเปลี่ยนอะ ฮัลโหลเป็นไรปะเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาผ้ามาเช็ดตัวให้แกก่อนละกันเผื่อแกจะดีขึ้นเผื่อแกตื่นนะ แป๊บนึง เฮ้ย แกตื่นแล้วเหรอวะ
อืมแกหายไปไหนมา
ฉันจะเอาผ้ามาเช็ดตัวให้แกไง
มานั่งมานั่งเป็นไร
แกเป็นอะไร
ฉันไม่ได้เป็นอะไรแกเป็นอะไร
ชุดแกนี่แกไม่ได้ใส่ชุดนี้ตั้งแต่แรก
เฮ้ยฉันใส่ชุดนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
แน่ใจ
เออ
ดูนี่ ฉันเพิ่งถ่ายภาพให้แกไปสดๆร้อนๆเลยก่อนหน้านี้ไม่ถึงห้านาทีด้วยมั้ง
ฉันไม่เชื่อแกนั่นแหละที่แต่งตัวอะไรเนี่ยแปลกๆนะเราอ่ะ
นี่แก
ไม่ใช่อันนี้เป็นวันอื่นหรือเปล่า ไปหาอะไรกินเถอะปะ
โอเค นี่
เฮ้ยนี่มันขนมอะไรอ่ะ
ภูมิใจนำเสนอก็ขนมปกตินะนี่ไงมีแม็กมีคอนเน่เนี่ย เยอะแยะ
ไม่มีขนมไม้จากอืมบิ๊กบูมหรือว่าอืมมาวินเหรอ
เดี๋ยวอันอันนี้คือแกย้อนไปยุคอนุบาลเหรอ
มันปกตินะ
คือ มันไม่ได้ปกติเธอก็ไม่เคยเห็น
เป็นอะไรปกติเราก็จะกินแต่มาวินขนมขอนไม้อะไรพวกนี้ไงแกจำไม่ได้หรอ
จำได้นะตอนที่ฉันอนุบาลปหนึ่งอ่ะ
โอ้
แกจะบอกอย่าเพิ่งกินเมื่อวานนี้
ใช่นี่ไงก็หมวยเรานะเพิ่งนั่งกินกันอยู่เลย
เมื่อวานนี้มึงกูกิน เค เอฟ ซี กับอีฉันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแกเพิ่งกินเมื่อวาน อันนี้แกก็เพิ่งกินเมื่อวานมาเราไปกินขนมกันเจ้าอะไรไหมไอ้ขนมที่แกไม่รู้จักทั้งหลายแหล่เนี่ยเจ้าอะไรไหม
ไม่มีขนมที่ฉันอยากกินเลยอ่ะเจไปไปกินกันเถอะไป
มาลองกินกันเลยไหม
ได้
เอ๊ะเดี๋ยวมีขนมต้องมี น้ำถูกไหม
อืม
โอเคเดี๋ยวฉันไปหยิบให้แล้วกัน
อืมได้ได้ได้
เชเวปส์ ชเวปส์เซเว่นอัพ ของโปรด
ฉันไม่เคยกิน
ไม่เคยแน่ใจ อ่ะไม่กินเหรอ
เข้าไปได้ไงอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเขาไม่ได้ดื่มอย่างนี้เขาต้องใส่ถุง
ถุงอะไร
ก็ถุงพลาสติกไง ใส่น้ำแข็งแล้วก็ดื่มกับถุงพลาสติกอ่ะ
อ๋อเหมือนชาชักอะไรแบบแบบประมาณนั้นไหม
เออเราก็ดื่มกันอยู่ตลอดอ่ะแกจำไม่ได้หรอ
ตลอด คือฉันไม่รู้ว่าแกเป็นอะไรเว้ยคือขนมอะไรก็จำไม่ได้คือแบบแกแกจะกินอะไรขนมขนมไม้อะไรอะบิ๊กบิ๊กแบง
โอ้ยไม่ใช่ ก็มีมาวีนมีจ้าจ้ามีขนมไม้ไง แล้วก็กินกันอยู่ตลอดนะสอง
มันคืออะไรฉันไม่รู้เลยอ่ะ
เรากินกันอยู่ตลอดไอ้สองแต่อันนี้คืออะไรเนี่ยเนี่ยฉันก็ยังไม่รู้เลเลอะไรเนี่ยคอนเน่อะไรเนี่ยแล้วอันนี้อะไรมาชเวฟอะไรยี่ห้อที่ฉันไม่รู้จักทั้งนั้นเลยแล้วนี่เนี่ยผสมไฟเบอร์
ฉันว่ามันต้องมีอะไร something แล้วแหละที่มันมีผลกระทบกับแกอะเพราะว่าก่อนหน้านี้แกยังไม่มีอะไรเลยอะ
เดี๋ยวก่อนฉันก็ใช้ชีวิตปกติดี
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
แกนั่นแหละที่แปลกหรือเปล่าทำไมอยู่ๆถึงกลายมากินขนมพวกนี้ได้อ่ะ
ฉันว่ามันต้องเป็นที่กล้องนี้แน่
มีอะไรหรอ
คือตั้งแต่ที่ฉันถ่ายรูปแกเมื่อกี้
อืม
แล้วแกสลบไปอ่ะแกตื่นขึ้นมาแกเป็นเหมือนใครก็ไม่รู้ที่ฉันไม่รู้จักเลยอ่ะ
แกคิดมากไปเปล่านี่ฉันก็เป็นฉันไง
แล้วคราวนี้คือจะทำยังไงดีอ่ะหรือว่าฉันต้องถ่ายรูปแกอีกรอบเพื่อให้แกความจำกลับมาอย่างนี้หรอเหมือนในละครปะต้องถ่ายรูปอีกรอบหรือมันต้องมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้แบบสมองแกกลับมาอยู่ใน present
ฉันไม่รู้แต่ที่ฉันรู้ก็คือว่าฉันอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยแหละนี่มันสองศูนย์ไม่ใช่หรอ
สองศูนย์อะไร
ก็สองศูนย์ไง
สองศูนย์อะไรอะ
ก็สองศูนย์น่ะสอง
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใช่
อ่ะงั้นแกก็ลองไปดูในสมาร์ทโฟนไปไปดูปฏิทินในนั้น
สมาร์ทโฟนคืออะไรฉันไม่มี
สมาร์ทโฟนคืออะไรแกเก่งอังกฤษกว่าฉันอีกนะไม่รู้ว่าสมาร์ทโฟนคืออะไร
ก็บอกแล้วไงว่ายุคของฉันมันไม่มี
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะเอามาให้แกดูนะ แล้วดูปฏิทินด้วยว่าปีพศอะไรโอเคอยู่นิ่งๆนะไม่ไม่ไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรอยู่นิ่งๆ
อะไร อะไรของมันวะเนี่ย
แกดูนี่นะ My friend hello ดูนี่นะ look at this โอเค นี่ มกราคมวันที่แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม ปีสองพันยี่สิบสามมีนี่นะมี Facebook นะคะ ไลน์ Instagram Messenger นะ
เฮ้ย Messenger เรามี Messenger ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ เอ็ม เอส เอ็น
เฮ้ย
Messenger ที่อยู่กับ Facebook แล้วก็ Instagram ที่มันสามารถมีภาพเยอะแยะเลย
จะบ้าเหรอฉันใช้ไฮไฟว์อยู่เลย
ไฮไฟไหนอ่ะเปิดอ่ะไฮไฟอ่ะลองดูว่าไฮไฟโอเคนี่นะไฮไฟ อันนี้ฉันเจอแล้วก็เปิดเข้าไป
อืม เฮ้ย ฉันจำได้ว่าฉันเพิ่งใช้มันเมื่อเร็วๆนี้เองเฮ้ย ไหนมาดูสิแต่ฉันจำได้ว่าฉันเพิ่งใช้ไปเมื่อวานนี้เองนะฉันเพิ่งคุยกับเพื่อนใช้ว่าไฮไฟว์เองนะ
ฉันว่าฉันต้องหาวิธีแก้ไขแกแล้วแหละเราอยู่สองพันยี่สิบสามไม่ใช่สองพันนี่แกย้อนไปยี่สิบสามปีที่แล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะทดสอบแกอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้ยเรื่องอะไรเนี่ยฉันเริ่มปวดหัวแล้วนะ
การ์ตูนอ่า
หนูหินไง
หนูหิน
หายหัวเราะไง
อ่าวิยุคนั้นฉันชอบมาก
ยุคนี้จ้ะ
ยุคนั้น
ยุคนี้
ยุคนั้น
ยุคนี้
ยุคนี้เขาเขาดูอียายออนไลน์กันหมดแล้วเนี่ยโอ้ยนิยายออนไลน์เต็มไปหมดเลยดูดิ สนุกจะตายเห็นไหมตัวหนังสือเพียบเลย
ฮะ
ไม่เคยอ่านนิยายออนไลน์เหรอโอเค
อะไรอ่ะ นี่ไงฉันยังอ่านหนูหินอยู่เลยหายหัวเราะก็มี
อ่าเหรอ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงหนังสืออันนี้หนูหิน
อืม ใช่แล้วฉันมีหายหัวเราะด้วยนะฉันมีเยอะมาก
อินเตอร์ นี่นี่ฉันไปเก็บมาจากโกดังในห้องแกเลยนะเนี่ย
ใช่ไง
มันนานมากนะฉันจะบอกว่าเลยมันนานมาก
นานตรงไหนเนี่ยนี่มันยุคนี้ ยุคนี้สนุกอ่ะ โอ้ย
อืม
ไม่อ่านเนาะ
ฮะ
ไม่อ่านเนาะ
ไม่อะก่อนนิยายออนไลน์ฉันอ่านนิยายออนไลน์อยู่ แคท
อืม
ไปถ่ายรูปกัน
ไปดิ
ใช่ไหม เราไปถ่ายตรงวิวตรงนู้นก็ได้เนาะ
อืมได้เลย
ไป
ย้อนแสงอ่ะ
หนึ่งสอง สาม เป็นไรรู้ปะเนี่ยกล้องทำพิษอะแกกลับไปเหมือนเดิมนะเว้ย
เหมือนเดิม
อืม เนี่ย แกกลับมาเป็นชุดเดิมแล้วไง
ชุดเดิม
อืม
ชุดเดิมอะไรก็ฉันก็ชุดเดิมตั้งแต่แรกแล้วไง
ตั้งแต่แรก
ก็ชุด อืมก็ชุดนี้ตั้งแต่แรกไง
มาดูนี่มาดูนี่นะ เนี่ยกล้องวิเศษของคุณน่ะทำพิษแล้วดู
แล้วก็
อันนี้ไม่เน้นสวยนะดูแต่ดูชุด สีแดง จำได้หรือเปล่า เมื่อห้านาทีที่แล้วแกแปลงร่างจากสีนี้เป็นสีแดงแล้วสมองแกก็ย้อนยุคไปยุค
ฮะ
สองพัน Y ทู เค อ่ะ you know สรุปคือคือแกได้กล้องนี้มาได้ไง
มีคนขายให้ฉัน
อือหือ
อืมแล้วโอ้ยฉันจำไม่ได้แล้วแล้วฉันก็เลยเก็บไว้ไงไม่ได้ใช้เลยที่ฉันเห็นว่าวันนี้เป็นโอกาสพิเศษไงฉันก็เลยเอามาถ่าย
ร้านไหน อืม
แต่แกเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้นี่ แคท น่าจะหลับจริงแล้ววะ เฮ้ย แกดูเสื้อแกดิ เมื่อกี้ใส่เสื้อตัวนี้ ใช่ไหม ไม่ แกกินอยู่แทบทุกวันยี่ห้อเนี้ยสีนี้ด้วย
ยี่ห้ออะไรหรอ
อ่านออกไหมอ่านออกไหมอ่ะลองอ่านอ่ะลองอ่านอ่านอ่านว่าอ่านว่าอ่านว่า เอ๊ะอืม
แล้วเธอ
อืมโอเค เอามาผมขอเคี้ยวก่อน
อ๋อ
อันนี้พออยู่ใช่ไหมพี่
ไม่พอสค่ะ
ส่งยิงแบ๊กไม่รู้จักหรอ
นี่รู้จักเพลงของใครอ่ะ
กูก็จำชื่อนักร้องไม่ได้เหมือนกัน ก็ก็ก็จำได้เพลงเนี่ยแหละ
เพลงเพราะเพลง